ราศีใดครับต่อไปนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับหรือว่าการถูกติฉินนินทาไม่เลิกนะครับโอ้โหฉันไปทำอะไรให้เธอเนี่ยทำไมฉันเธอแบบโอ้โหนินทาฉันไม่เลิกเลย <laughs> นะครับถูกพูดลับหลังนะถูกว่ากล่าวลับหลังนะถูกนินทานะติฉินนินทาไม่เลิกเลยนะครับนะก็จริงๆแล้วนะครับทุกราศีเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้ถูกนินทาทั้งสิ้น <laughs> ทั้งสิบสองราศีแล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้ที่นินทาชาวบ้านเขาเหมือนกันทั้งสิบสองราศีแหละนะครับแต่ก็จะมีเลเวลนะความหนักความเบาช่วงไหนหนักหน่อยช่วงไหนเบาหน่อยนะครับในช่วงนี้นะครับเดือนมกราคมนี้เอาเป็นว่าทั้งเดือนนะเอาเป็นว่าทั้งเดือนนะเดือนมกราคมนี้นะครับสิ่งที่ต้องระวังนะครับเรื่องของการถูกติฉินนินทาไม่เลิกเลยนะครับไปถูกพูดลับหลังไม่เลิกเลยนะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเสื่อมเสียชื่อเสียงนะข่าวที่ไม่ดีเกี่ยวกับเราเนี่ยนะครับนะไปเข้าหูชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันห้าราศีนะครับเอ่อห้าราศีเนี้ยต้องบอกก่อนก่อนจะไม่บอกเนี่ย ว่ามีราศีอะไรบ้างเนี่ยนะครับ ห้าราศีเนี้ย กับการที่คุณเนี่ยมีโอกาสจะเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือว่าถูกนำไปพูดลับหลังนะครับผู้คนติฉินนินทาเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นคนไม่ดีนะครับ และก็ไม่ได้บอกว่า ไม่ได้หมายความว่าคุณจะดีเลิศประเสริฐศรีด้วยนะอันนี้เราดูกันแบบกลางๆเลยนะกลางๆเลยนะไม่อวยทางด้านใดด้านหนึ่งนะไม่เห็นใจแล้วก็ไม่ได้มาตำหนิมาต่อว่าอะไรนะครับคือคน ทุกๆสังคมอ่ะคนบนโลกนี้มันมีทั้งดีทั้งไม่ดีอ่ะปะปนนะครับอันนี้เราพูดถึงปัจจัยภายนอกนะว่า คนเขาเอาเราไปพูดเอาเราไปนินทา คุณอาจจะเป็นคนดีก็ได้นะครับแต่ว่าถูกนำไปพูดในทางที่ไม่ดีถูกผู้คนเข้าใจผิดทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง หรือคุณอาจจะเป็นจริงอย่างที่เขาพูดก็ได้ นะครับแล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้อาจจะไม่มีใครเคยพูดเนี่ยในความที่ไม่ดีของเรานะแต่ว่าช่วงนี้มกราเนี่ยคุณต้องระวังที่คนอื่นจะเอาความไม่ดีของเราเนี่ยไปแชร์ต่อไปขยายต่ออ่าเข้าใจ พอยต์ นี้นะเข้าใจตรงกันนะว่าไม่ได้มาอวยมามาเอาใจหรือไม่ได้มาตำหนิติเตียนนะอ่าต้องบอกกันก่อนนะครับนะแต่ว่ามันมีสิทธิ์ที่คนอื่นนะนะพวกปากหอยปากปูเนี่ยจะไปซุบซิบนินทานะพูดจาว่าร้ายเราลับหลังนะครับไม่ว่าเราจะดีหรือไม่ดีก็ตามนะครับจะมีอยู่ด้วยกันห้าราศีด้วยกันนะครับนะประกอบไปด้วยราศีกุมนะครับราศี มังกรนะครับราศีพฤษภนะครับราศีกรกฎและราศีกันนั่นเองนะครับโอ้โหนะครับนะเอ่อถ่ายไปแล้วก็ช้ำใจนะครับเพราะว่าอะไรนะโอ้นี่ตัวหมอแมนนี่เป็นชาวราศีกันแล้วก็ลัคนาพฤษภนะครับปรากฏว่าโอ้โหไอ้เรื่องไม่ดีเนี่ยติดมาครบเลย <laughs> ทั้งราศีแล้วก็ลัคนากำเนิดนะครับโอ้ยอะไรกันนี่นะครับใครก็จะมาติฉินนินทาจะมาว่าร้ายฉันตลอดเวลาขนาดนี้นะครับนะโดนนินทาไม่เลิกนะครับอย่างราศีกันกับราศีพฤษภเนี่ยนะก็ โดนทั้งสองทั้งสองเรื่องนะครับทั้งว่าร้ายทั้งซุบซิบนินทานะครับพฤษภเนี่ยดาวประจำตัวเนี่ยไปอยู่กับดาวเสาร์นะครับซึ่งแปลว่าเรื่องหนักๆเรื่องความทุกข์เรื่องเสียหายนะครับตำแหน่งกัมมะก็อาพูดตามตรงก็อาจจะเป็นเรื่องที่ตัวเรานั้นทำจริงหรือมีส่วนจริงนะครับส่วนคนอื่นเขาจะไปพูดพูด ตามความจริงหรือพูดใส่ไข่จะขยายความอันนั้นแล้วแต่เขาแต่ถามว่ามีมูลไหมมันก็มีมูลอยู่บ้าง <laughs> นะครับอ่าส่วนราศีกันนะราศีกันเนี่ยนะครับดาวประจำตัวคือดาวพุธก็เป็นประเกษตรนะครับแล้วก็ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวชื่อเสียงเนี่ยไปอยู่ที่ตำแหน่งอริด้วยนะแสดงว่าโอ้โหอันเนี้ยคนที่ไม่ชอบเราเนี่ยเขาก็เล็งจ้องที่จะเล่นเราข้างหลังอยู่จ้องจะแทงหลังเราอยู่เหมือนกันนะอ่าราศีกันอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับอย่างกรกฎนี่นะครับอ่าจะเป็นคนใกล้ตัวเลยนะคือไม่ถ้าไม่เพื่อนเนี่ยก็เป็นเพื่อนร่วมงานหรือเป็นญาติพี่น้องนะครับนะดาวพุธเนี่ยไปตกอยู่ในภพอริด้วยนะแสดงว่าเกิดจากอะไรฮะความคิดเห็นหรือว่าคำพูดที่กินแหนงแคลงใจกันความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันทัศนคติที่ไม่ตรงกันหรือบางคำพูดนะครับที่ไปกระทบกระทั่งกินแหนงแคลงใจกันก่อนหน้านี้นะครับทำให้เกิดนะการนำคำพูดของเราไปอ้างอิงไปพูดกันลับหลังนะฮะไปคุยกันไปนะด่าลับหลังเออ <laughs> นะครับติฉินนินทาพูดคุยทำให้เรานั้นดูแย่ดูไม่ดีนะครับมันเกิดจากการที่คุณได้พูดคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วเขาก็เอามูลเหตุตรงนั้นเนี่ยนะไปพูดต่อไปแชร์ต่อเออไปนินทาเอออย่างนี้กรกฎจะเจอแบบนี้นะครับส่วนราศีมังกรนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับราศีมังกรนี่จะเจอในเรื่องของนี่แหละ ข่าวคราวที่บางทีคุณก็ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> มังกรน่าเห็นใจที่สุดเอางี้อ่ามังกรนี่คือ เป็นเรื่องที่คุณเนี่ย ทำนะตามปกติวิสัยไม่ได้ไปทำร้ายใครแต่ว่าเกิด ไม่ถูกใจชาวบ้าน <laughs> มังกรนี่น่าสงสารหน่อยนะครับไม่ถูกใจชาวบ้านเป็นเรื่องที่คุณอาจจะไม่ได้ไม่ได้ present ออกมาไม่ได้นำออกมาบอกให้ใครรู้เป็นเรื่องที่แบบเก็บไว้ นะครับแต่เป็นเรื่องที่คุณไม่ได้ทำร้ายใครแต่อาจจะไม่ถูกใจคนบางคนนะอาจจะไม่ถูกใจคนบางคนทำให้เขาเนี่ยนะไปพูดลับหลังของคุณหรือว่ามีความฉงนไม่เข้าใจนะมีอะไรที่ยังติดอยู่ในใจไม่เข้าใจ ในเรื่องของทัศนคติหรือว่าไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณทำลงไปนะแต่เขายังไม่กล้าถามคุณอ่าหรืออาจจะยังไม่ได้คุยกันตอนนี้เขากำลังไปซุบซิบไปหาคำตอบกันลับหลังอยู่นะครับเออจะเป็นแบบนี้นะครับแต่อ่าอย่างมังกรเนี่ยก็น่าก็น่าเห็นใจแต่ว่าถามว่า มันรุนแรงไหมก็ไม่ค่อยรุนแรงก็ถือเป็นราศีที่โดนเบาที่สุดอย่างนี้แล้วกันนะครับแต่เพียงแค่ว่าน่าเห็นใจตรงที่ว่ามันมันเป็นสิ่งที่คุณดูแล้วคุณก็ไม่ได้ทำผิดอะไรอะ แต่โดนโดนพูดแบบเออโดนโดนเข้าใจผิดอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับก็เดี๋ยวไม่นานก็ความจริงปรากฏไม่มีอะไรนะครับและราศีสุดท้ายคือราศีกุมเนี่ยนะครับราศีกุมนี่เออโดนเยอะหน่อย นะครับราศีกุมจะโดนเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าจะโดนในเรื่องของอ่าคนในครอบครัวนะก็จะแบบว่า มีทั้งอ่าพูดลับหลังเรานะครับหรือว่าเอ่อสร้างภาระให้เราเหน็ดเหนื่อยใจด้วยนะครับชื่อเสียงที่จะเสียได้นะครับหรือว่าถูกติเตียนถูกนินทาไม่เลิกเลยนะครับสำหรับราศีกุมนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับรักๆใคร่ๆนะครับจุดนี้อาจเป็นเรื่องเก่านะที่คนก็นำมาพูดกันนะครับหรือจะเป็นเรื่องใหม่ก็ได้นะครับนะบางทีคุณอาจจะโดนในเรื่องของโดนยำอยู่ตอนนี้นะ แต่ว่าโดนยำอยู่เบื้องหลังนะจะไม่ค่อยไม่ค่อยที่จะ รู้เท่าไหร่แต่อาจจะระแคะระคายบ้างนะครับโดนยำอยู่เบื้องหลังนะครับเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีอ่าเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีเนี่ยมาเข้าหูเออนะครับคุณอาจจะระแคะระคายนะแต่ว่าก็ไปทำอะไรไม่ได้นะครับราศีกุมนี่ก็หลายเรื่องเหมือนหลายเรื่องเหมือนกันหลายเรื่องเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นเรื่องเงินนะถ้าคุณเคยไปหยิบยืมใครหรือว่าไปขอความช่วยเหลือใครนะครับหรือไปเคยไป มีปัญหาเรื่องเงินอ่ะเออเรื่องเงินเรื่องหนี้สินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอ่านช่วงนี้ต้องระวังบางทีข่าวคราวพวกนี้นะมันจะนะเริ่มแดงขึ้นมาเนาะเออเริ่มแดงขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อ่าถ้า ก็ถ้าคุณทำดีอยู่แล้วราศีกุมท่านถ้าท่านทำดีอยู่แล้วไม่ต้องกลัวอะไรนะครับความดีจะเป็นเกราะป้องกันตนนะครับแต่ถ้าเกิดเคยทำผิดพลาดมานะครับก็ยังมีเวลาที่จะแก้ไขถ้าเกิดได้ยินข่าวที่ไม่ดีนะครับอะไรที่เกี่ยวกับตัวเราไปพูดลับหลังนะครับถ้า สามารถแก้ไขได้นะเน้นย้ำนะว่าแก้ไขถ้าสามารถแก้ไขได้ก็พยายามแก้ไขให้มันถูกนะครับหลังจากเราแก้ไขถูกแล้วเนี่ยสุดท้ายก็จะไม่มีใครมาว่าอะไรเราได้นะครับอ่าฝากไว้แค่นี้นะสำหรับราศีเนี่ยมีห้าราศีนะครับที่นะระมัดระวังในการเสื่อมเสียชื่อเสียงถูกติฉินนินทาไม่เลิก นี่มีห้าราศีก็เอาใจช่วยเป็นกำลังใจให้นะครับดวงดาวผ่านมาและเดี๋ยวก็ผ่านไปผ่านเดือนมกราคมนี้ไปก็เริ่มต้นใหม่เข้มแข็งยิ่งกว่าเดิมครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ